ผู้ว่าแบงก์ชาติไม่เงียบ แต่ไม่คุยกับสื่อไทย ขอคุยกับสื่อนอก และชี้ยืนยันเลยนะครับว่าหนึ่งเงินเฟ้อถ้าจะไปเพิ่มเป้าหมายมันไม่ดีเดี๋ยวจะกลายเป็นความเสี่ยงเงินเฟ้อแถมจุดยืนชัดเจนนะครับว่ากระตุ้นเศรษฐกิจก็ต้องตรงเป้าอย่าไปหว่านอย่าไปกระตุ้นทุกกลุ่มไม่มีความจำเป็นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจไทยแบบหว่านหรือเข้าทุกกลุ่มนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย Central Retail ผู้ว่าแบงก์ชาติไม่เงียบ แต่ไม่คุยกับสื่อไทย ขอคุยกับสื่อนอกและชี้ยืนยันเลยนะครับว่าหนึ่งเงินเฟ้อถ้าจะไปเพิ่มเป้าหมายมันไม่ดีเดี๋ยวจะกลายเป็นความเสี่ยงเงินเฟ้อแถมจุดยืนชัดเจนนะครับว่ากระตุ้นเศรษฐกิจก็ต้องตรงเป้าอย่าไปหว่านอย่าไปกระตุ้นทุกกลุ่มไม่มีความจำเป็นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจไทยแบบหว่านหรือเข้าทุกกลุ่มนะครับ ความเคลื่อนไหวของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเศรษฐพุฒิสุทธิวาทนฤพุฒิเนี่ยนะครับหลังจากที่หายหน้าหายตาในประเภทพื้นที่ข่าวหรือเขาเรียกว่าอะไรฮะพื้นที่ข่าวของสื่อไทยไปนานมากเลยเนี่ยฮะส่วนใหญ่ก็จะให้ประชุมคณะกรรมการนโยบายก็ให้เลขานุการมาแถลงเสร็จแล้วก็จะมีมุมมองของแต่ละผู้ช่วยผู้ว่าการอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยแกมักจะให้ข่าวกับสื่อต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้กับนิกเกอิเอเชียล่าสุดก็ให้กับบลูมเบิร์กให้สัมภาษณ์กันเนี่ยนะครับทีนี้การให้สัมภาษณ์กับบลูมเบิร์กเนี่ยจับประเด็นได้อย่างสำหรับความเคลื่อนไหวและท่าทีของผู้ว่าแบงก์ชาตินะครับคือหนึ่งจำได้ไหม ตอนที่ได้รองนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่เนี่ยครับพี่ชัยชุนหาวชิระเนี่ยเสร็จแล้วก็มีการนัดคุยกันสองคนระหว่างรองนายกรัฐมนตรีคลังกับผู้ว่าแบงก์ชาติก็ไปคุยที่กระทรวงการคลังนะครับก็บอกจะทำความเข้าใจจะจูนเกี่ยวเรื่องนโยบาย policy อะไรต่างๆทีนี้มันมีแนวคิดจากรัฐมนตรีกระทรวงการคลังบอกว่า เป็นไปได้ไหมหรือลองศึกษากันดูซิว่าตกลงจะขยายกรอบเงินเฟ้อขึ้นไปอีกนะครับตอนนี้เป้าหมายเงินเฟ้อของแบงก์ชาติบ้านเราเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าแนวคิดของทางฝั่งกระทรวงการคลังบอกว่าขยับ สามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะฮะปรากฏว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นแรกที่ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะฮะ โดยพูดถึงเรื่องนี้ครับบอกว่า ตอนนี้เป้าเงินเฟ้อเนี่ยเหมาะกับประเทศไทยมากเหมาะกับสภาพเศรษฐกิจประเทศไทยมากเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไปขยับเป้าปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะทำให้เกิดความเสี่ยง ต่อการที่จะทำให้เงินเฟ้อประเทศไทยนั้นแทนที่จะเข้าเป้าเร็วอาจจะช้าหรือตอนนี้เข้าเป้าแล้วอาจจะมีอาการดิ้นต่อและนั่นจะหมายความว่ามันจะมีเงินเฟ้อขึ้นไปถึงข้างบนเกินกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อะไรครับอัตราดอกเบี้ยของบ้านเราตอนนี้ที่แพงที่สุดในรอบสิบปีตรึงมาทั้งหมดเจ็ดรอบด้วยกันโทษนะตรึงมาด้วยกันทั้งหมด สามสี่ รอบเนี่ยนะฮะคือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะนี่คือสิ่งที่ว่าทำไมพอเอาดอกเบี้ยระยะสั้นหรือจะพูดดอกเบี้ยนโยบายของแบงก์ชาติก็เหมือนเนี่ยแล้วไปลดอัตราเงินเฟ้อปัจจุบันมันจะเรียกว่าเป็นดอกดอกเบี้ยแท้จริงนะครับทีนี้ปมนี้ก็ดูเหมือนว่าผู้ว่าแบงก์ชาติก็จะไม่เอานะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยพอไปเพิ่มเป้าเงินเฟ้อเนี่ยมันจะเสี่ยงต่อการทำให้เงินเฟ้อเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นสุดท้ายนี่นะครับถ้าเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้น เรามองเห็นชัดเลยนะครับว่าอัตราดอกเบี้ยอย่างเงี้ยไอ้ที่บอกจะให้ลงจะให้ลงมันก็ลงล่างลงยากแล้วนะทีนี้นะฮะก็กลายเป็นว่ามันจะต้องค้างทรงตัวอย่างนี้หรืออาจดีไม่ดีจะต้องปรับขึ้นอีกต่างหากและถ้าปรับขึ้นอีกต่างหากนั่นหมายความว่าอะไรครับกลับมาที่ต้นทุนการกู้ยืมเงินแม้ว่าจะเป็นการออกพันธบัตรรัฐบาลของกระทรวงการคลังหรืออาจจะเป็นการออกพันธบัตรรัฐบาลของอะไรก็แล้วแต่กลับมาที่ทางด้านหุ้นกู้ของบริษัทเอกชนซึ่งมีต้นทุนในการทางการเงินต้องอ้างอิงกับอัตราดอกเบี้ยด้วยอีกต่างหากนอกเหนือจากเครดิตเรตติ้งหรือความน่าเชื่อถือของแต่ละบริษัทที่ถูกจัดโดยสำนักเรตติ้ง เพราะฉะนั้นพอต้นทุนมันเพิ่มขึ้นการระดมทุนจะมีต้นทุนเพิ่มสูงขึ้น การที่ต้องให้ผลตอบแทนหรือเรียกว่าคูปองหรือยิวบอนด์นั้นก็จะเพิ่มสูงขึ้นไปอีกต่างหากท่ามกลางอะไรครับ สภาวะเศรษฐกิจที่อยู่ในวงจรขณะนี้สำหรับประเทศไทยยังคงอยู่ในช่วงที่แบบว่ามีมุมมองต่างกันบางคนก็บอกว่าขยายตัวบางคนก็บอกว่าว่าชะลอตัวลงนะครับดังนั้นจุดนี้เองก็เลยทำให้ มุมมองของผู้ว่าแบงก์ชาติที่ตอบกับสำนักข่าวบลูมเบิร์กนี่เห็นชัดเลยว่าขยายเงินเฟ้อกรอบสูงขึ้นก็ไม่เอานะครับสิ่งที่เป็นประเด็นต่อไปก็คือว่าวันนี้ให้สัมภาษณ์อีกและสำนักข่าวบลูมเบิร์กก็ลงอีกเกี่ยวกับเรื่องของนโยบาย เงินดิจิทัล วอลเล็ต หนึ่งหมื่น นะครับแม้ว่าในบทสัมภาษณ์เขาจะไม่พูดตรงนี้ตรงๆนะครับแต่ว่าผู้ว่าการแบงก์ชาติเปิดประเด็นในการให้สัมภาษณ์บอกว่าเนี่ย อันนี้แปลเป็นภาษาไทยนะฮะถ้าคุณต้องการจะผลักดันมาตรการกระตุ้นจะดีกว่ามากเลยฮะถ้าใช้มาตรการให้ตรงกลุ่มเป้าหมายหรือใช้ในทิศทางที่มีขนาดเล็กกว่า นะ อันนี้ก็แปลตรงๆอีกธนาคารแห่งประเทศไทยมองไม่เห็นความจำเป็นใดๆที่จะพยายามกระตุ้นการบริโภคในรูปแบบกระจายไปทุกกลุ่มเป็นวงกว้างนะครับถามท่านผู้ชมเลยนะครับว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย กับการที่ไม่มีความจำเป็นต้องใช้การกระตุ้นเศรษฐกิจในวงกว้างแบบทุกกลุ่ม ถ้าเห็นด้วยพิมพ์เห็นด้วยถ้าไม่เห็นด้วยพิมพ์ไม่เห็นด้วยส่งมาเลยนะครับเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับกับการที่ การใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้น จะต้องแผ่ขยายครบทุกกลุ่มในวงกว้างเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยส่งมาเลยนะครับถ้าเห็นด้วยพิมพ์เห็นด้วยถ้าไม่เห็นด้วยพิมพ์ไม่เห็นด้วยนะฮะทีนี้นอกจากจะพูดถึงตรงนี้ไปแล้วก็คงต้องมีเหตุผลนะว่าทำไมเนี่ยผู้ว่าแบงก์ชาติถึงบอกว่าเอ้ยอย่าไปใช้มาตรการแบบหว่านแหอย่าไปใช้มาตรการกระตุ้นแบบทุกกลุ่มนะฮะเอาเข้าเฉพาะเจาะจงเป็นกลุ่มแล้วอยู่ในขนาดหรือเส้นทางเนี่ยมันเล็กลงนะฮะ ผู้ว่าแบงก์ชาติให้เหตุผลอย่างนี้ครับก็คือว่าการบริโภคของภาคเอกชนไทยที่เรียกว่า private consumption เนี่ยนะฮะในปีที่แล้วเนี่ย ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าขยายตัวเท่าไหร่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จนเป็นสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์เมื่อปีที่แล้วนะฮะ ผมก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ว่าตกลงเอกชนเขาขยายกันจริงหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้คือตัวเลขแบงก์ชาติว่าการบริโภคภาคเอกชนปีที่แล้วขยายตัวถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงเป็นประวัติการณ์และในขณะที่ปีนี้คาดการณ์ว่าการขยายตัวของภาคเอกชนหมายถึงการบริโภคเอกชนจะเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเราดูก็คือว่าใช่ขยายตัวต่อสองปีแต่ปีนี้อาจจะชะลอตัวมากกว่าปีที่แล้วเพราะปีที่แล้วฐานสูง จากเหตุผลตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้ว่าแบงก์ชาติตอบกับสำนักข่าวบลูมเบิร์กบอกก็นี่ไงการบริโภคเอกชนมันขยายตัวดีจากปีที่แล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นประวัติการณ์ปีนี้ขยายตัวอีกสี่เพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นใดๆเลยครับที่จะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจในกลุ่มวงกว้างและทุกกลุ่มนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ ในการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยเนี่ยนะฮะซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ออกมาประกาศว่าปีนี้จะขยายตัวอยู่ที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนปีหน้าจะขยายตัว สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผู้ว่าออกมาพูดกับสื่อต่างประเทศเลยบอกว่าไอ้ตัวเลขที่เขากะเอาไว้เนี่ยว่าปีนี้เศรษฐกิจไทยโต สองจุดหก ปีหน้าโต สามจุดศูนย์ เนี่ยนะครับ ยังไม่รวม ผล การกระตุ้นทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากโครงการ ดิจิทัล วอลเล็ต หนึ่งหมื่น ของรัฐบาลนะครับแต่ว่าผู้ว่าแบงก์ชาติเขาก็ตอบอยู่นะว่าเขาก็ประเมินความเสี่ยง ที่จะเกิดขึ้นและความไม่แน่นอนที่จะเกิดขึ้นจากการใช้โครงการนี้ในระดับปานกลางซึ่งเขาจะต้องมาทบทวนกันใหม่หรือไม่อันนี้ต้องไปว่ากันต่อนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่ทางด้านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยให้สัมภาษณ์กับทางด้านของต่างประเทศเนี่ยก็ดูจะสรุปเอาแบบอย่างภาษาข่าวกันก็ได้นะครับคือหนึ่ง ก็แน่นอนครับจุดยืนยังชัดเจนว่าการกระตุ้น โดยการใช้ดิจิทัล วอลเล็ต หนึ่งหมื่น เนี่ยนะครับก็ยังคงมีทั้งความเสี่ยงความไม่แน่นอนอยู่นะฮะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปกระตุ้นแบบเป็นวงกว้างเอาแบบตูมเข้าไปแค่เฉพาะกลุ่มมีเป้าหมายไว้ชนแค่นั้นพอนะครับสองก็คือว่า ข้อเสนอใหม่ว่าจะขยายกรอบเงินเฟ้อขึ้นอ่ะอันนี้ก็รู้สึกว่ามันก็จะเป็นการเปิดช่อง ทำให้เงินเฟ้อดิ้นได้เมื่อดิ้นได้กลายเป็นว่าการบริหารจัดการตัวดอกเบี้ยก็จะยิ่งยากมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกคือแทนที่จะลงมันก็จะไม่ลง ดีไม่ดีก็จะเนี่ยกระเตงกระเตงแพงสุดในรอบสิบปีไปต่อหรือดีไม่ดีปรับขึ้นอีกต่างหากเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นต้นทุนทางการเงินของทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นการระดมระดมทุนออกพันธบัตรรัฐบาลของกระทรวงการคลังของแบงก์ชาติก็ว่าไปนะฮะหรือหุ้นกู้เอกชนเขาก็ต้องดูเรื่องของอัตราดอกเบี้ยตรงนี้เป็นหลักด้วยนะครับดังนั้นจุดนี้เองเนี่ยนะครับก็ดูจะเป็นท่าทีของทางฝั่งเบอร์หนึ่งธนาคารประเทศไทยออกมาให้สัมภาษณ์กันกับสื่อเมืองนอกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวต้องดูครับว่าที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะจะมีการเคลื่อนไหวกันยังไงกันต่อไปถ้าถ้าสัญญาณนี้ส่งกลับไปที่ทางทางด้านของภาครัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ